มาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับบ่าว สกลนะครับ
GoPro, Go, GoPro, GoPro.
ออกจักรยานไฟฟ้าพี่น้องโอ้ยเบิ่งเอานี่ครับมื้อนี้ป่าเพื่อนพามา <laughs> นี่ยกมือโป้เลยเนาะป่าเนาะ
แมน
สีเดียวกันปะครับ
แมนแมน
โอ้ยมีมี
สี่ขั้นแล้วอยู่นี่
มันชิบลงกันบ่เฮ้ย
เออ
สี่คันว่าท่านนะครับนี่ครับเสียหนึ่งครับผมหัวหน้าเรา <laughs> พามาเบิ่งครับมื้อนี้ จักรยานไฟฟ้าพี่น้องโอ้ย
บ่ลงดอกของข่อยตะกร้าแดง
เออฮะ
ของข่อยตะกร้าแดงบ่ลงดอก
ดื้อตะกร้าแดงว่าท่านครับผมมาพี่น้อง บรรยากาศโอ้บรรยากาศเนี่ยฮะเนาะ โอ้ งามอยู่ได้พี่น้องเบิ่งเอา
โตบาลานเอ็ด
เหม็น
เนี่ย
นี่ครับผม
นี่โตบโตบ
เรียกมันนะเรียกมันแต่นะ
ככה.
มัตนาอาราบี
קיים.
โอ้ย
แก้วนะครับผม
มัตนาบาลาเบ้อาราเบ้อาราเบ้เลย
นะครับ
จักบาทเนี่ยมาได้
เออทำ ไปเลย
יש היי אה, הייקט, מה רוצה?
อืม
นี่นี่
ไอเซอร์กันมาไอเซอร์
עשר זה זה באתם גן, מתי באתם גן? מתנה.
มาเป็นกัด
<laughs> นี่ครับผม
כן, באתם גן נוטבוק.
นี่แหละครับผม
זה מתי נוטבוק מתנה,
โอ้ยเขาไว้ซื้อการ์ดขูดเอา
נוטבוק. קאט.
ซื้อการ์ดโทรศัพท์มัน
באתם גן.
อ๋อ
יש, יש לנובו, איי ה, איי ק.
รถตบรถตบนี่ตบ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 เนี่ย
ครับผมเมื่อ
מה?
เย็นแล้วไอ้บันนี้เอา ครับพี่น้อง
โอ้ยเจ็ดสิบ
โอ้นี่มาเบิ้งมาเบิ้งนะบัสครับ
พูดอะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามนะ
יאללה, צ'ק.
เบิ้งมาเลยให้เอาเช็คเช็ค double check double check เนี่ย
โอ้ไฟออก
พี่น้องเบิ้งนี่นี่นี่
ความเร็ว
เจ็ดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาท่านเพิ่นมา
เฮ้ย
สมมติ
เฮ้ย
โอ
ไฟกับหุ้งหุ่น้รอดเลย
โอ้ธรรมดาที่ไหนพี่น้องนะครับผม
ตบตบตบ
לובי, צ'ק, צ'ק, צ'ק קיים.
เช็คเอาขี้ครับเบิ้งโอ้ยบ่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 
โลบายาโลบายา
בופניאן!
บอลใบต้มหมด
ตบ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 
אולי בעל הבית בודיק בוקסים בעל הבית.
โลบอซิง
อันนี้เดี๋ยวอันนี้อันนี้บ็อกซิ่งมาทำไม
นี่ครับผมกะราคาอยู่ที่
בופניאן!
เฮาเฮาสิเฮาดาวเพิ่นนะครับกะที่อยู่ที่ สี่ พันสองร้อยเช็คนี่เนาะครับถ้าตีเป็นเงินไทยตีกลมๆก็ประมาณสี่หมื่นสองนะครับอันนี้สี่หมื่นสองตีกลมๆนะนะครับแล้วแต่เรทเงินแล้วกัน
มาครับหลังจาก ออกจักรยานไฟฟ้าแล้วก็มาลองขี่เบิ่งพี่น้องว่าความไวมันไวขนาดใดนะครับ ตอนนี้ก็ลองมาลองเบิ่งครับผมกับทีมงานนะครับผม กะไวอยู่พี่น้องนะครับหน้าปัดเข็มไม่อยู่ประมาณ หกสิบปุ่นละพี่น้องโอ้ยจวดขนาดเลยนะครับผมโอ้ยนี่ครับบรรยากาศบ้านเมืองเขานะครับในประเทศอิสราเอลพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใสนะครับนี่ตรงไปเรื่อยๆพี่น้องเอาขอบคุณในไลน์นะครับคลิปนี้ถ้าใคร เข้ามาเบิ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวสกลคนสว่างในเด้อครับผมแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลครับ อ่ามีอย่างเดี๋ยวบ่าวสกลจะมาหาเลาะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมคือเก้าพี่น้องคือเก้าโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ <laughs>